มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักหรือทำความเข้าใจกับคำว่าหว่านกัลปพฤกษ์โปรยทานใช้ในงานใดได้บ้าง เชิญครับ การหว่านกัลปพฤกษ์ก็คือพิธีที่นิยมหว่านในงานศพเป็นส่วนใหญ่นะครับ ความจริงหว่านในงาน งานบวช งานกฐิน หรืองานแต่งงานก็ได้ครับ คือการหว่านกัลปพฤกษ์ก็คือการโปรยทานนั่นเอง ทั้งนี้คำว่ากัลปพฤกษ์มาจากต้นไม้ประจำกัป ซึ่งจะมีอยู่ทั่วสี่มุมเมืองในสมัยพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า โดยต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ดังนั้นการหว่านกัลปพฤกษ์ก็คือการโปรยเงินโปรยทองนั่นเอง การหว่านกัลปพฤกษ์ในงานศพเป็นการแสดงให้เห็นภาพว่าในขณะที่มีผู้คนกำลังแย่งยื้อทรัพย์สินเงินทองกันอย่างวุ่นวายอยู่แล้วนั้น ศพที่ตั้งอยู่กลับไม่ได้รู้สึกอยากได้ทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเลย ร่างกายจะอยู่อย่างสงบนิ่งทั้งที่ตอนมีชีวิตอยู่ อย่าว่าแต่การที่มีเงินทองถูกโยนเข้ามาหาตนเองเลย ต่อให้เงินทองอยู่ไกลแค่ไหนก็จะต้องออกแรงแข่งขันและดิ้นรนเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้นให้ได้ นั่นคือความหมายที่สื่อให้เห็นถึงพิธีการหว่านกัลปพฤกษ์หรือการหว่านเหรียญโปรยทานนั่นเอง นอกจากนี้ การหว่านกัลปพฤกษ์หรือการโปรยทาน ในงานศพ ท่านถือว่างานศพเป็นงานที่เศร้าโศก เชื่อกันว่าเป็นการซื้อทางให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้ได้ผ่านทางอย่างราบรื่น ไม่มีสิ่งใดติดขัด คล้ายกับการโยนเหรียญไปตามถนนขณะเคลื่อนย้ายศพ เพื่อเป็นการขอทางให้กับวิญญาณผู้ล่วงลับ นอกจากนี้ผู้ที่ได้รับเหรียญโปรยทานในงานศพ ก็จะนำเหรียญไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว และจะได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นด้วย ทีนี้การโปรยเหรียญหรือว่าโปรยทาน ในงานบวช งานบวช ทำไมต้องมีเหรียญโปรยทาน ก็เพราะว่า พิธีบวชนาค ก่อนนาคจะบวชเป็นพระ ต้องมีการโปรยทานก่อนเข้าโบสถ์ นาคจะโปรยทานหลังจากนาคเวียนรอบโบสถ์ครบสามรอบแล้ว นาคจะมาอยู่หน้าโบสถ์ เพื่อโปรยทานให้แขกที่มาร่วมงาน ก่อนที่นาคจะเข้าไปประกอบพิธีต่อหน้า พระประธานต่อไป ซึ่งเหรียญโปรยทานจะมีรูปแบบต่างๆห่อด้วยกระดาษสากระดาษแก้วหรือริบบิ้นก็ได้ เพื่อให้ได้มองเห็นชัดเจน เนื่องจากเมื่อก่อนโปรยทานด้วยเหรียญธรรมดาไม่มีการห่อเหรียญทำให้ผู้ที่มา รอเก็บเหรียญหาเหรียญไม่เจอ บางคนเก็บเหรียญเข้ากระเป๋าตังค์ทำให้รวมกับเหรียญอื่นๆที่ใช้จ่ายทั่วไป ภายหลังจึงมักมีการห่อเหรียญขึ้นมาเพื่อเป็นรูปแบบต่างๆให้มองเห็นชัดเจนขึ้น จนกระทั่งปัจจุบันมีธุรกิจพับเหรียญ ในงานบวชการโปรยทาน แสดงถึงการสละปล่อยวางทางโลก แบ่งปันเป็นทานไม่หวังผลตอบแทน เชื่อว่าเป็นการโปรยผลบุญของการบวชแก่ผู้ที่มาร่วมงาน เหรียญโปรยทานที่นาคโปรยเป็นเงินที่มีความบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์หากใครเก็บไว้จะมีความเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น ไม่ว่าจะเก็บไว้ที่ บ้านหรือเก็บไว้ที่กระเป๋าสตางค์ก็ดี ผู้คนจึงนิยมเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเอง โดยส่วนใหญ่งานบวชจะใช้เหรียญโปรยทานเป็นสีเหลืองทอง สีส้ม บางงานก็มีหลากสีแล้วแต่ชอบ ทีนี้มาว่าถึงงานแต่งงาน จริงๆแล้วงานแต่งงาน เราจะรู้จักว่าการโปรยทานของเขานั้นจะใช้ในลักษณะซองมงคล ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนการโปรยทานอีกประเภทหนึ่ง โดยนำเงินใส่ในซอง เหมือนห่อกับกระดาษหรือริบบิ้นนั่นแหละ แต่จะนิยมใช้สีสันสดใสเย็นตา เช่นสีแดงสีชมพูเป็นต้น ฝ่ายเจ้าบ่าวจะยื่นให้กับคนที่มากั้นประตู ก่อนเข้าไปหาเจ้าสาวเป็นลำดับต่อไปครับ เรียกว่าผ่านประตูเงินประตูทองครับ ทีนี้มาพูดถึงการโปรยทานในงานกฐิน นะครับ การทอดกฐินแต่ละครั้งก็จะมีการโปรยทาน ซึ่งเงินโปรยทานเป็นเงินบริสุทธิ์ถือว่าเป็นของมงคล เปรียบเสมือนเทวดาโปรยเงินลงมาให้ เอาไว้ติดบ้านก็ดี ค้าขายก็ดี โชคดีทั้งคนนำเหรียญมาให้และคนที่รับ อานิสงส์ของการโปรยทานนั้นถือว่าเป็นการทำทานชนิดหนึ่ง ซึ่งคำว่าทานก็แปลว่าการให้ จัดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีอย่างหนึ่ง หมายถึงเจตนาที่เป็นเหตุให้เกิดการให้ก็ได้ หมายถึงวัตถุคือสิ่งของที่ให้ก็ได้ ทานจึงมีความหมายที่เป็นทั้งนามธรรมและรูปธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยตลอด ปลอดภัยตลอด ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ